สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เขามาเบิ่งมาชมพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่ง เด็กๆเล่นกีฬาพี่น้องลมหนาวมาฮอด แดดก็สิบ่ได้ฮ้อนดอกมื้อนี้พี่น้องวันอากาศ การเตะบาลการเล่นของเด็กบ้านนอกเฮาพี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนาเฮาบ่คือในเมืองพี่น้องมาเบิ่งว่าการเล่นการหยังเพิ่นสิแนวใดพี่น้องเตะบาลพี่น้อง ข้างละจักคน ข้างละจักคน พี่เลยได้เท่าไหร่ละ เอาเลยได้หกนะ โอ้ โห เนี่ย รถทีไม่จะขี่พาเดินเฉยนะ มึงเด็กๆเล่นกีฬาพี่น้องเอ้ย เย้ย โอ้โกนมันจะกว้างแท้ โอ้จะเตะจะเตะหลุดโถดบ่นะนะ โอ้โห จะยิงเลยว่าเงาเรียบร้อยโอ้ ยห้าวมาตะกี้นะห้าวมา โอ้เก่ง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  ห้าต่อเจ็ด เฮ้ยเอ้า เอ้า ตัวทีมันจอดเคอแท้ โอ้ เรียบร้อยเฮาอีกแล้ว เก่ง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 เฮาอีกแล้วเฮาอีกแล้ว เมืองขางสนามพี่น้องเอ้ยมีแต่รถถีบจักรยานพี่น้อง นี่ไม่เตะของเขานี่นะ บอ ไม่มีเตะ มีเตะบอ เอาละทีมอ๋อเอาละทีมมาชิก่อน
ได้ดูหกบ่ได้หกดูบ่
เฮ้าย่าโกนมันกว้างโพดโกนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาจะพาหยุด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 เน่เฮ้าอ่านี่นะ โอ้ห้ามขาน เฮ้าเหรอเฮ้า
เห็นตัว
เออเออเรียบร้อย เจ้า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  หลอดวางหาปึบหลอดอู้เก่ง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  เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว เก่ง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  เก่งแล้วเก่งแล้ว เก่ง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  อู้อู้เพชรอู้ อู้ อู้ดูเดือดขนาด ดูเดือดขนาดอู้ อู้อู้ แล้วก็ดอโอ้โหเพชรเพชรอู้อู้ อู้ อู้ เรียบร้อย เข้าหรือวะตะกี้นะ เข้าอีกแล้วอุ้ยเก่ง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  เก่งเก่งได้จากลูกแล้ว เจ็ดต่อแปดละบอสโธ่เก่ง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  เรียบร้อยโอ้เซฟ โอ้โห โกนสั่นๆพี่น้องสี่หาเมตรเพิ่นจับเตะบาเดียวพงดงหอดพุ่นพี่น้องเอ้ย เตะแห้ง เล่นมวนๆพี่น้อง ตามภาพตามบรรยากาศของเด็กบ้านนอกเฮาพี่น้องเอ้ย ไม่เข้าลูกนี่บอกเข้าเซฟเซฟ เซฟขนาดน้ำใส <laughs> เออ เตะแจ๋เตะแจ๋เอาเอิงเพื่อจะเตะอย่าเฮาจะบ่มีเฮาเอา โอ้เซฟขนาดขาโกนนะแก้ว <laughs> เรียบร้อยโอ้ เซฟขนาดพอดีนะ แน่ ตีดพี่น้องพี่น้องเรือฟ้าวพี่น้องเลย เสร็จเฮาอาบาทนี่ก้าวเอ้า พี่เราจะเตะ
เออมึงไม่เอาใครก็รู้
พี่เราจะเตะพี่เราจะเตะ เออ
โอ้ยมึงยิงเปิดมึงเอาใครก็มึงชิบหายแล้ว
นี่ อ๋อแล้วอ๋อแล้วอ๋อแล้วต่ำเสาต่ำเสา ต่ำเสา เต้นแล้วก็หายกันพี่น้อง เต้นแล้วก็หายกันพี่น้องเอ้ย เด็กๆบ้านนอกเขา โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยพี่เล็กพี่น้องเอ้ย เน็ตแหงแท้เน็ตแหงไร จุดโทษบาทนี่ อ๋อแต่เบิ่งจุดโทษ เบิ่งจุดโทษพี่น้องเอ้ย การยิงลูกโทษบาทนี่ มึงมึงประตูพี่น้อง ลูกโทษ เรียบร้อยเฮาไปอย่างสวยงาม ลูกดีเข้าไปอย่างสวยงามพี่น้อง เฮ็ด เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> เฮ้าอีกแล้วลูกนี้ก็เรียบร้อยไปอีกแล้วพี่น้อง เฮ็ด เรียบร้อยแล้วอุ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย ยังหลายนาทีอยู่ยังหมดเวลาละลูกมีได้หมดบ่ใส่เลยเลยบ่ ใส่ไปเรื่อยๆบ่ สาวลูกชนะอ๋อพี่น้องสาวลูกยังชนะพอดว่า เขาก็ได้เจ็ดแปดลูก เขาก็ได้เจ็ดแปดลูก อืออืออือ อือรถถีบทั้งจักรยานทั้งจอดอยู่ ถึก เฮ็ดอือ อืออือ เฮ้ย เนี่ยมาเพิ่มอีกแล้วผู้หนึ่งเปลี่ยนตัว น้ำไซออแล้ว แพ้เข้าไป เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เฮ็ดมีเห้าอู้เสียบโอ้ยจ้ะ ลูกนี่เบิ่งบ่ทันจะเข่าบ่เข่า เฮาเอาเมื่อกี้นะ เฮาบ่ เออเก้าต่อแปด เก้าต่อสิบละ อ๋อได้สิบได้เก้าสิบเลยพี่น้อง เก้าลูกสิบลูกแล้ว <laughs> เอาเอาเรียบร้อยเอาเอา ข้าโกรธกับเซฟขนาด โอ้ เร็ว โอ้ เร็วเรียบร้อยอีแล้ว ทางนี้ปเตะน้ำมูพี่น้องไอ้นั่งเบิกเป็นกำลังใจพี่น้อง นั่งกำลังใจให้หมูทางนี้ เรียบร้อยละ โอ้เก่งแท้ โอ้สิบเอ็ดตัวเก่าคือเก่าพี่น้องเมื่อกี้นี่บ่แม่นเพิ่นว่า เออเออเฮ็ดเออเออ เฮ็ดเออ เออเออออกไปแล้วลูกนี้ออกไปแล้ว
เอาเพื่อจับเดี๋ยวจับ จับแบบนี้ก็ได้
เรียบร้อย นี่เฮาเก่งแท้ขาโกนกันเลย โอ้โห โอ้ย ตอนนี้เส้นลูกเท่ากันพี่น้องคนมาได้เฮ็ดเป็นเวลาพี่น้องคนเอา ยี่สิบลูกหรือว่าเศร้าลูกจึงชนะเพิ่นว่าตอนนี้ก็ได้สิบเอ็ดลูกแล้วพี่น้อง โอ้เพื่อจะได้ฮอดเศร้าพี่น้องเป็นของคอย อ้าวก็สิลาก่อนเลยพี่น้องเอ้ยลาพี่ลาน้องไปก่อนพอแล้วแหละ พอกันคลิปหน้าพี่น้อง